อดีตนางเอกช่อง7แจ้งข่าวเศร้าอย่างกระทันหัน คนบันเทิงร่วมอาลัยรัวๆ ขอแสดงความเสียใจกับนางเอกคนดัง ฟิล์มฉัตรดาวสิทธิผล ที่ล่าสุดได้ออกมาแจ้งข่าวสุดเศร้าผ่านไอจีส่วนตัว สูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักไปตลอดกาล จากภาวะหัวใจล้มเหลวฉับพลัน โดยเจ้าตัวได้เขียนข้อความสุดอาลัยคุณพ่อไว้ว่า It's time to say goodbye ถึงเวลาบอกลาคุณพ่อแล้วนะคะ พ่อเหนื่อยมาเยอะแล้วขอให้คุณพ่อไม่ต้องทุกข์ร้อนจากโรคภัยใดๆ ขอให้พ่อได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี รักพ่อนะคะ โดยมีเหล่าคนบันเทิงเข้าไปแสดงความเสียใจ และส่งกำลังใจให้กับดาราสาวอย่างมากมาย ทั้งนี้กำหนดการบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมพิธีรดน้ำศพคุณพ่อสราวุธในวันนี้ณวัดมกุฏกษัตริยารามศาลา7แขวงบางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพมหานครและฌาปนกิจในวันที่ 29 มกราคมเวลา 17:00 น.